พบกันในช่วงที่สองของรายการครับข่าวข้นคนเกษตร เกษตรนำไทยทีวีครับก็จะมาพบกันแล้วผมก็ยังอยู่กับคุณพิสิทธิ์แทนทิวเหมือนเดิมครับไม่ไปไหนครับก็ยังอยู่เจอกันก็ยังอยู่จัดรายการร่วมกันไปตลอดจนจบแล้วครับวันนี้นะครับกล้องอาจจะโบกไปโบกมาท่านอาจจะเห็นหน้าบ้างไม่เห็นหน้าบ้างแต่เห็นหน้าผมตลอด <laughs> นะฮะคุณพิสิทธิ์แทนทิวโปรมาแล้วนะครับก็วันนี้เรื่องต่อไปที่เราจะมาพูดถึงนี่เป็นเรื่องที่คุณพิสิทธิ์
ครับ ครับ
เอามาฝากเป็นเรื่องราคาน้ำยางลดวูบ
อืม ครับ
นายกน้ำยางชี้ปรับสมดุลตามกลไกตลาด มันวูบแล้วมันกลไกตลาดยังไงครับคุณพิสิทธิ์ครับ <laughs> เออเป็นยังไง
ครับ ครับ คืออย่างนี้นะเจษคุณผู้ชมครับ
ครับ
ปกติอันนี้เฉพาะราคาน้ำยางสดนะฮะ คือปกติเนี่ยยางนะเจษรู้จักยางพาราอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อ่ารู้จักรู้จัก
คือ
พอพอคุ้นหน้า
คือคือยางพาราปัจจุบันเนี่ยที่เขาผลิตออกมาเนี่ยที่ชาวสวนยางเขาผลิตออกมาเขาจะผลิตออกมาสามแบบ
ครับ อ่าอ่า อืมอืมอืม
ก็คือมันจะมีน้ำยางสด น้ำยางที่เป็นน้ำขาวๆเลยนี่นะ
อ่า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 
แล้วก็เป็นเป็นยางแผ่น ยางแผ่นจะเป็นแผ่นดิบแผ่นลมควันอะไรก็ว่าไปนี่นะ
อืมยาง ยางแผ่นลมควันยางดิบ
กับอีกแบบ
อ่าอ่า
อ่ะกับอีกแบบกับอีกแบบหนึ่งก็คือยางก้อนถ้วยยางที่มันติดอยู่ตรงตรงเป็นในถ้วยอ่ะแล้ว
ครับ นั่นนั่นน่ะก้นถ้วยเนี่ย อ่าอ่า
อ่าเขาไปแกะออกมาเขาเรียกเขาเรียกยางก้อนถ้วย ทีนี้ปัญหามันเนี่ยก็คือว่า
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ยางแผ่นกับไอ้ยางก้อนถ้วยเนี่ยมันไม่มีปัญหาราคาตกแต่ว่าไอ้น้ำยางสดเนี่ย
เออ
มันตกวูบลงมาเลยไอ้อย่างที่เห็นในรูปเนี่ยนี่ยางแผ่นไอ้นี่ไม่ตกไอ้ยางแผ่นนี่ไม่ตก
เออ ไอ้ไอ้ยางแผ่นนี้ไม่ตกอืมอืม
อ่าแต่ว่าไอ้น้ำยางสดเนี่ยไอ้น้ำยางสดเนี่ย
ตกเฉพาะน้ำยาง
ซึ่งเขาเอาไปผลิตไอ้เขานิยมเอาไปผลิตพวกไอ้ที่เห็นในรูปนี่ยางก้นยางก้นถ้วยเนี่ยนะ
ครับ ครับครับ
อ่าแต่แต่ไอ้ยางน้ำยางสดเนี่ยนะ
อืมอืม
เขาจะเอาไปผลิตพวกถุงมือยางพวกอะไรพวกนั้นเนี่ยนะจิ๊ด
อืมอืม อ่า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 
พวกหน้ากากพวกอะไรพวกนี้หรือว่าไปผลิตพวกอะไรพวกหมอนพวก
ครับ
พวกที่นอนยางพาราอะไร
หมอนยางพารานะ อ่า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 
เอออะไรพวกนั้นเนี่ยนะ
ครับครับ
ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้พอยางตกคนเดือดร้อนก็คือเกษตรกรเนี่ยจิ๊ด
อืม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 
ก็คือพูดง่ายก็คือชาวสวนนั่นแหละเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาเขาต้องมีรายได้จากการขายน้ำยางขายยางพอมันมีปัญหานี่ปรากฏว่าเอ่ออันนี้เป็นข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะเขาบอกเอ่อทางคุณพงษ์นเรศวรรณสุวรรณกุลเนี่ยนายกสมาคมน้ำยางข้นไทยเนี่ยเขาเขาบอกว่า
ครับ อ่าอ่า ครับครับ
ไอ้สาเหตุที่น้ำยางสดมันตกเนี่ยนะจิ๊ดเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่
อืม
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะมันมีโควิดใช่ไหมพอมันมีโควิดนี่ไอ้ความต้องการ
ครับ อืม อ่าอ่า
ไอ้เนี่ยไอ้พวกถุงมือยางเอ้ยนะจิ๊ดพวกหน้ากงหน้ากาก
อ่า อ่าอ่า
พวกอะไรพวกนี้ที่มันต้องใช้น้ำยางสดไปผลิต
ใช่ใช่ใช่
เพื่อมามามาช่วยในการดูแลเรื่องปัญหาการติดเชื้อการอะไรต่างๆเนี่ยในจีนนี่ใช้เยอะมาก
ใช่ ครับครับ อืมอืมอืม
มันก็ทำให้ความต้องการของของยางนี่เยอะแต่ทีนี้พอช่วงหลังมานี้เนี่ยโควิดมันเริ่มคลี่คลายไง
มากขึ้น
พอมันเริ่มคลี่คลายแน่นอนอ่ะไอการใช้วัสดุไอพวกถุงมือยางที่เราจะต้องไปดูแลสุขภาพอะไรกันเนี่ยมันก็หายไปเยอะไงจิต
ก็ลดลง อ่า อ่ามันก็ลดลง
มันหายไปเยอะแต่ทีนี้ไอ้ปัญหามันก็คือประเด็นอันนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมแกทางคุณพงษ์นเรศแกไม่ได้อธิบายละเอียดนะก็คือในทางธุรกิจจริงๆนะจิตเวลาโรงงานเขาผลิตผลิตผลิตเนี่ยมันก็สต็อกไปขายไปสต็อกไปขายไปใช่ไหม
ครับ อ่า
แต่ปรากฏว่าไอ้จังหวะที่โควิดมันจะลงเนี่ยมันเขาไม่ได้บอกโรงงานไง
อืมอืม
ไอ้ไอ้นั่นก็ยังสต็อกอยู่เสร็จแล้วพอโควิดลดปั๊บ
เออ
หายไปเนี่ยเขาก็เริ่มเขาก็เริ่มลด เริ่มที่จะลดการสั่งชะลอการสั่ง
อ่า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 
น้ำยางสดถูกไหมฮะ
โรงงานไม่รู้ก็ผลิตอยู่เออเออ
เขาก็ลดการผลิต อ่า เขาทีนี้ไอ้ไอ้สต็อกยังมีเขาก็ขายสต็อกไปก่อนเขาก็ไม่สั่งผลิตเขาก็ไม่สั่งน้ำยางไปอันนี้ก็คือปัญหาไอ้ทางทางสมาคมเขาก็บอกว่านี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ต้อง
ครับ อ่า
ต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะลดลดการสั่งซื้อพอต่างประเทศลดการสั่งซื้อ เอ่อ demand supply ฮะมัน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 ไม่สมดุลกันเนี่ยมันก็ทำให้ราคาตกนะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ทีนี้ ประเด็นมันไม่จบแค่นั้นนะจิต ปรากฏว่าไอ้นี่ไอ้นี่ทางฝ่ายนายกยางนะไอ้นายกน้ำยางข้นนะ
ครับ อ่า
นายกน้ำยางข้นนะทีนี้ทางฝ่ายของเกษตรกรนี่ปรากฏว่า
ครับ
ไอ้นี่ก็ข่าวจากฐานเศรษฐกิจกันให้เครดิตฐานเขาหน่อยทางคุณมนัสบุญพัฒน์เนี่ย
อืมอืมอืม
แกก็เป็นนายกสมาคมคนกรีดยางไอ้ตะกี้นายก พวก น้ำยางข้นใช่ไหมก็คือเป็นผู้ประกอบการผู้ค้าใช่ไหม
น้ำอ่า อ๋อมีนายกคนละคนกันน้ำยางข้นอืม
อ่ะไอ้นี่นี่นายกสมาคมคนกรีดยางนะคุณมนัสบุญพัฒน์เนี่ย
อ่า
แกก็ออกมาพูดเป็นเดือดแกก็บอกว่า
อ่าอ่า
เฮ้ยจริงๆมันมันไอ้เรื่องยางน้ำยางที่มันมันราคามันวูบลงมาเนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัยนั้นเรื่องเดียว
อืม อ่าอ่า
มันยังมีเรื่องอื่นแกก็บอกว่าเนี่ยมันมีมันมีไอ้แก๊งลักลอบทุบราคาน้ำยาง
เอา
แกก็ออกมาแฉแกบอกว่าแกกำลังรวบรวมเกาะติดข้อมูลอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแกจะมาแฉแกบอกว่ามันมีการมันมีการขนยาง
อ๋อ ได้แฉกันแน่ อ่าอ่า
มันมีการมันมีพ่อค้าเนี่ยไปขนยางข้ามชาติมามาขาย
อืมอืมอืม
แล้วทีนี้ไอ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 ้ยางข้ามชาติที่มาขายนี่มันขายราคาถูกกว่าไงนะจิต
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตลาดในบ้านเราที่จะซื้อยางไปขายต่อเนี่ยเขาก็ต้องซื้อของที่ถูกกว่าเขาได้กำไรดีกว่าเนี่ยนะจิต
อ่าอ่าอ่า
คือคือคือพูดง่ายๆว่าท่านนะจิตซื้อจากแหล่งผลิตในประเทศเนี่ย
ครับครับ
แล้วเอาไปขายราขายส่งออกไปราคาเดิมนี่นะ แต่ว่ามันมีคนที่มันแอบขนยางเถื่อนเข้ามาเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วมาขายให้พ่อค้าเนี่ยแล้วพ่อค้าเอาเอาไปขายต่อในราคาเดิมแต่ว่าซื้อมาราคาถูกได้กำไรเยอะกว่าไงนะจิต
ครับ
ททีนี้ทางนายกสมาคมคนกรีดยางเนี่ยเขาก็เขาบอกเดี๋ยวเขาจะมาแฉเรื่องนี้แล้วเขาก็ฝากถึง
เดี๋ยวนี้แมว ไอ้แชร์เลย
เจ้ากระทรวงอะไรทั้งหลายว่าให้ ให้มาใส่ใจเรื่องพวกนี้หน่อยเจ้ากระทรวงนี่น่าจะกระทรวงเกษตรนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวน้าแมวต้องสรุปแล้ว อ่า
อ่ะมาใส่ใจเรื่องนี้หน่อยเพราะว่ามันเป็นปัญหาหลักที่ต้องมาดูแลกันจริงจังมากกว่านี้ไอ้นี่ก็คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น
โอเค
ปัญหาราคายางน้ำยางสดวูบนะฮะ
โอเค เจ้ากระทรวงนี่ก็คือ
ครับ
เจ้ากระทรวงนี่คือเจ้ากระทรวงเกษตรสิท่าหรือเจ้ากระทรวงพาณิชย์ อ่ะฝากถึงนายกตู่ก็แล้วกันให้ดูแล
อ่าอ่าน่าจะทั้งสองส่วน
นะครับอ้าว
น่าจะทั้งสองส่วน
ของน้าแมวเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนต่อไปเป็นเรื่องที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า
ครับ
ชูการพลิกโฉมเกษตรกรไทยด้วย บี ซี จี ปรับกลไกตลาดแม้ตอนนี้
อ๋อ
บี ซีจีฮิตมาก
ครับ
ไปไหนก็เจอแต่ บี ซี จี ถึงขั้นที่ขนาดต่างประเทศปรับเป็น บี ซี จี ใครที่สามารถปรับเป็น บี ซี จี ได้นี่ จะได้เปรียบทางการแข่งขันทันที
ครับ
ตอนนี้ทางท่าน
ครับ
ฉันนาฉันฉันทาฉันทานนท์วรรณขจรท่านเป็นเลขาสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเรียกกันสสก
ครับ
ก็ได้ฉายความคิดนี้ออกมาว่า เกษตรไทยก็ถึงเวลาแล้วที่จะมาปรับที่จะมาพลิกโฉมเข้าสู่ บี ซี จี อ่ะเดี๋ยวง่ายๆก่อน
ครับ
เพราะอะไรเพราะตอนนี้ เกษตรไทยนี่กลายเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศไปแล้ว แล้วก็เศรษฐกิจในปี สองสาม ปีที่ผ่านมามันโตอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หรือจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มันไม่ข้าม รายได้ปานกลางไปสักที เอาอย่างนี้มันสรุปอย่างนี้ถ้าไม่พลิกโฉมเกษตรไทยซึ่งมีอยู่ยี่สิบสี่ล้านคน
อืม
เป็นพื้นที่การเกษตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านไร่นะแมวครึ่งหนึ่งเกินเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศ
เยอะมาก ครับ
เพราะนั้นเราควรจะปรับได้แล้วเพื่อที่ให้เกิดขึ้น
ครับ
บี ซีจีนี่ตอนนี้
อืม
เราเกษตรกรไทย ทำงานมากได้เงินน้อย แต่ถ้าปรับเป็น บี ซี จี ได้เมื่อไหร่จะเป็นทำงานน้อยได้เงินมาก B
โอ้แต่ว่าเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะจิตการปรับนี่มันไม่ง่าย
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ฮะ เรื่องใหญ่
เดี๋ยววันหลังผมมาเล่าว่าทำไมเกษตรเกษตรบ้านเรายังพัฒนาช้า
เขา ใช่ ประเทศไทยประเทศไทยปีหกสี่สู่ บี ซี จี โมเดลสร้างมาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รู้ไม่ยังไม่ไม่มียังไม่เห็นความคืบหน้าไปทางไหน
ครับ
B บี ซี จี B ก็คือ Bio Economy ก็คือ Bio คือชีวภาพ
ครับ เป็นธุรกิจทางด้านชีวภาพ
ชีวภาพสร้างแนวคิดเพื่อเบิ่มความเพิ่มเป็นการพัฒนาเพื่อเกษตรมูลค่าสูง ก็คือทำ
ครับ
พวกสมุนไพรแปรรูปพวกอะไรต่างๆนานานะครับนำผลผลิตนำอะไรขึ้นมาให้มันเกิดเป็นมูลค่าสูงขึ้น
ครับ
ปกติเราปลูกข้าวได้ข้าวปลูกได้ข้าวเราก็จะมาปรับแต่ว่าทำให้มันเป็นไบโอ นะครับนะไบโอไบโอ
ครับ ครับ
อ่าไปกันเพื่อจะให้เกิดเป็นอุตสาหกรรมชีวภาพหรือทำเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพหรือเป็นอาหารทางการแพทย์
ครับ ครับ
หรือเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอะไรอย่างนี้มันก็จะสามารถ
อืม ครับ
ทำเงินได้ดี ตัวที่สองคือตัว C
อืม
Circular Economy แหมออกเสียงชัดมากเลยผม ก็คือ
<laughs>
ของเสียขยะจะต้องเป็นศูนย์
อ่า
ประเทศไทยนี่ขยะทางการเกษตรนี่มันเยอะมากนะแมวมันเยอะมากแต่เขาบอกว่าต่อไปนี่มันก็ควรจะเป็นขยะควรจะมี
อืม
เป็น อะไรเป็นเป็นธรรมชาติเป็นหมุนเวียนได้แล้วอย่างหลายหลายอย่างนี่พวกฟางพวกเฟืองพวกนี้มันกลับมาใช้ใหม่ได้ ฟางนี่เดี๋ยวนี้เข้าไปอัดเป็นอิฐบล็อกนะแมวเป็นบล็อก
ใช่นะจิต ใช่ใช่
เป็นบล็อก กันความร้อน เป็นผนังดูดซับเสียงอย่างเงี้ย
ใช่
เอผนังตัวนี้นี่
คือจริงๆของพวกนั้นเนี่ย
รอบเรานี่ไม่แน่นี่อาจจะทำจากฟางก็ได้ และขยะบางขยะ
ชีวภาพหลายอย่างมันใช้ประโยชน์ได้เยอะได้เยอะมากเลยจิตอืม
ใช่ บางขยะขยะนี่เขามีโรงไฟฟ้าชีวมวล เชื่อไหมว่า
ครับ
เอาขยะพวกนี้แหละ ไปเผาและทำเป็นโรงไฟฟ้า จากที่บางอันต้องทิ้งขยะหมดงบเป็นล้านล้านบางบางเทศบาล
ใช่ ครับ อืม
แต่ได้มาขยะขายขยะได้เงินสามหมื่นจากไม่เสียเงินล้านแล้วได้เงินสามหมื่น
เนี่ย สิ่ง สิ่งสิ่งที่นจิตกำลังพูดนี่นะฮะมันแสดงให้เห็นว่าคุณภาพของประเทศเราเป็นยังไงก็คือไอ้ของพวกนี้นะจิตถ้าปล่อยให้มันเป็นขยะมันก็เป็นขยะ
ใช่ ครับ เป็นขยะ
แต่ถ้าเราเอามาถ้าเราเอามาใช้เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลและมันสร้างรายได้ขึ้นมามหาศาลนะ
ใช่ ใช่นี่แหละครับนี่คือการที่ว่าทำให้ขยะเป็นศูนย์โดยการใช้
ครับ
ขยะให้เกิดประโยชน์ใช้ซ้ำใช้อะไรก็ว่ากันไปอันนี้ต้องมีความรู้รัฐบาลจะต้องเป็นผู้ให้ความรู้หน่วยงานที่ให้ความรู้กับประชาชนนะฮะ
ครับ
ตัวสุดท้ายครับ G G ก็คือ Green Green ก็คือเขียว Green Economy เศรษฐกิจสีเขียว
อืม
นะครับก็คือ สร้างความสมดุล อะไรที่มันฟุ่มเฟือยอะไรที่มันทำให้มีสารเคมีเราก็ไม่ใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยอินทรีย์ใช้อะไรหรือใช้ สารเคมีในปริมาณที่มากไปก็ใช้ให้น้อยลง เพื่อให้เกิดความสมดุลและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
อ่าอันนี้ซึ่งพูดกันมามากเลยไอ้เรื่องพวกนี้นะครับไอ้
ครับ
Green Economy ต่างๆเนี่ย เกษตรกรเอง ก็เหมือนกันก็ต้องฝึกที่ทำเกษตรสีเขียวบางส่วนบางอันอย่างไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ปุ๋ยซึ่งเป็นสารเคมีหรือจานสารเคมีต่างๆนี้ต้องใช้ให้น้อยลงในพื้นที่บางพื้นที่ดิ ควรจะ เป็นสารชีวภาพชีวพันธุ์หรืออะไรต่างๆนานาได้หมดนะครับนอกจากนั้นก็ยัง
อืม
เป็นพวกคาร์บอนต่ำและที่แน่ๆนะนะแมวเขาบอกว่า ลดการเผาให้มาก
อ่า
นั่นคือการใช้ซ้ำใช้อะไรก็แล้วแต่อ่ะ
อ่า ไอการเปลี่ยนนะจิตไอการเปลี่ยนจากเคมีมาใช้พวกชีวภาพชีวพันธุ์หรืออินทรีย์อะไรก็ได้อันนี้ก็เรื่องใหญ่นะจิต
นะแมว เรื่องใหญ่ครับเรื่องใหญ่ ต้องทุกหน่วยงานต้องร่วมกันจริงๆต้องร่วมมือกันจริงๆเพราะว่าถ้าจะให้ชุมชนเดินหน้าไปอย่างเดียวนี่
มันไม่
บางทีมันเดินหน้าไม่พ้น นะครับอ่ะน้าแมว
ครับ ไม่
ช่วงที่สองนี่เราหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าจะมีการวิเคราะห์เรื่องต่างๆเดี๋ยวกลับมาฟังกันอีกทีครับท่านผู้ชมวันนี้ไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักพักหนึ่งครับ
เอาเหรอ